น้องหมาหยอกกัน แพนด้ากับสีนินเป็นไร แพนด้ากับสีนินเป็นไร เออห้ามเร็วสุพรรษา ห้ามแพนด้ากับสีนินเร็วอย่าทะเลาะกัน น้องหมาทะเลาะกันครับ สุพรรษากำลังจะห้าม อย่าทะเลาะกัน เออ บอกเร็วสุพรรษาบอก เอออย่าทะเลาะกัน โอ้จะพาน้องไปไหนอีกแล้วนี่
สวัสดีค่ะ
โอ้อ่อนช้อยจังวันนี้ อากาศดีเนาะ จะไปที่ไหนสุพรรษา
ไปทางโรงงานกระดาษค่ะ
โอ้พี่ฟิล์มใจดีจังเลย อ้าวไปกันเลย
มา
ไปพี่ฟิล์มไปแล้วเออ ไปแล้วนะ ตุยตุยตุยไปแล้ว ก็พา น้องสาวของเขานะครับ ไปเที่ยวอีกแล้ว โอ้ดักดักดัก ดักเร็ว ดักดักเลยดักเลย ไปไหนมา
ไปทิ้งขยะมา
ดักเลย
ดักดัก
ดัก ดักพี่จิทำไมไม่รอแพนด้าด้วยนุ่น
สวัสดีครับ
ครับผม ดักเร็วดักพี่จิเร็วไปไหนมาพี่จิ
ไปทิ้งขยะมา
<laughs>
อ๋อ
ดักก่อนจิดักก่อนจิเขาดักเขาดัก
ดักแล้ว
ดักพี่จีแล้วดัก
จับเลย ครับ
<laughs>
นี่นี่ นี่ จับ
เออให้น้องเล่ง เดี๋ยวก็เตลิด พี่จิพี่จิ สนุกไหมพี่จิ
สนุก
สนุกไหมคะ
สนุกอยู่
เอาเดี๋ยวพี่จิจะไปทำงานแล้ว
ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย พี่จิพี่จิ
ดักดัก
ดักอีกแล้วโอ้ดักอีกแล้วไม่อยากให้ไปพี่จิ เออดักดัก มีการดักด้วย ดักไม่อยากให้ไปครับ เออดัก
ไปแล้วไปแล้ว
เออดักอีกแล้ว <laughs> ดักดัก ดักไม่กลัวรถเออเอา เออ เอา
ไปแล้วไปแล้ว
อย่ากวนเขาลูกอย่าป่วนเขา เออดักดักเอออย่าเอา
มาเด้อ
เออ งาดักดัก
ไปตาม มามามา
เอาวิ่งตามเร็วไปพรรษา จะวิ่งตามรถพี่จินะครับ ไม่ไปแล้วขี้เกียจไปแล้ว กอดกอดกอด บรรยากาศดีเนาะฟิล์ม เฮ้อ เป็นอะไร ฮะ เป็นอะไรเหรอ พี่ฟิล์มพาไปเที่ยวแล้วนั่น ไป โอ้อะไรครับนี่ อะไรนี่ น้องหมา น้องหมาหยอกกัน แพนด้ากับสีนินเป็นไร แพนด้ากับสีนินเป็นไร เออห้ามเร็วสุพรรษา ห้าม ห้ามแพนด้ากับสีนินเร็วอย่าทะเลาะกัน น้องหมาทะเลาะกันครับ สุพรรษากำลังจะห้าม อย่าทะเลาะกัน เออ บอกเร็วสุพรรษาบอก เอออย่าทะเลาะกัน <laughs> เดี๋ยวไล่เลย <laughs> เออ อย่าทะเลาะกันนะ เออสุพรรษาไม่อยากให้ทะเลาะกันครับ เก่งมากเลย เออเข้าไปห้ามเร็วสุพรรษา
เอ้ยเขาออกมาข้างนอก
เขาออกมาข้างนอกแล้วสุพรรษา
เข้าไปทางนู้นแล้วเฮ้ย
โอ้ย่าหักหมดแล้วลูกออกมา
หักหมดแล้วป้าป้าป้า
ไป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  เดินเล่นในซอย เขาไม่อยากให้ สีนินกับ แพนด้าทะเลาะกันนะครับมีการห้ามด้วย เล่นกันเดินเล่นกันในสวนหญ้าโอ้สนุกมาก บรรยากาศ อย่าทะเลาะกัน แพนด้าไม่เอา สีนินก็ไม่เอานะ เอาอีกแล้ว ทะเลาะกันอีกแล้ว เล่นด้วยกันทะเลาะกันได้ไงนี่ สุพรรษา สุพรรษาเขาห้ามนะครับเขาห้ามไม่ให้ทะเลาะกัน
เฮ้ยมานี่ย่าเพิ่งเกิดออกมาแล้ว
ออกมาออกมาลูกออกมา
สา ออกมามา หยอกกันเฉย
<laughs> ออกมาเร็วแพนด้าสีนิน
ออกมาออกมา
บรรยากาศดีดีครับวันนี้ หญ้าเขียวขจี โอ้ ไม่ต้องไปหรอก กลับคืนปะ พอแล้วแหละ สุพรรษา เรียกสีนินออกมาเร็ว กับแพนด้า
แพนด้า อาด้า
<laughs>
โอด้า
เดี๋ยวหญ้าจะเละหมดแล้วปะกลับกันปะ
ด้าแพนด้าเซเนน
มาฟิล์ม
ไป
กลับกันดีกว่า มา
ไปแล้ว
ไปแล้วพี่ฟิล์มไปแล้ว โอ้ดูหางเขา เฮ้ยดูขาเขา อ้วนมากเลย ไอ้เฮ้ย เฮ้ย ทีบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังไม่อยากกลับ เฮ้ยเฮ้ยเออ สไลด์ เอาแล้วเออ เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เรียกน้องไปฟิล์ม หญ้าพังหญ้าพัง หญ้ากำลังโตด้วย โอ้ มาอีกแล้วเล่นน้ำโอ้โห โอ้ย เปียกพี่ฟิล์ม เอาแล้วงานนี้ เห็นไหมนั่น พี่ฟิล์มเจอแล้ว สุพรรษา กลัวพี่ฟิล์มโกรธหรือเปล่าครับดู เพราะว่า ทำน้ำเตะน้ำกระจายใส่โดนพี่ฟิล์มครับ เห็นไหมนี่ เคลียร์หญ้าอีกแล้ว อย่าดื้อสิ อย่าดื้อนะคะ เคลียร์หญ้าอีกแล้ว ว้าย ไม่มีคนเล่นด้วย พี่จีมาอีกแล้วนุ่น สไลด์สไลด์สไลด์เร็ว สไลด์ พี่วิ่งให้น้องสไลด์สิ สไลด์เร็ว เฮ้ย เอามาอีกมาอีก สไลด์อีกสไลด์อีกสไลด์อีก ว้ายน้ำกระเด็นกระจายกระจุยเลย พี่ฟิล์มสนุกจังเลย จะไปไหนนั่นน่ะ อาละวาดแล้ว พังแล้ว พังแล้วพังแล้ว เฮ้ยลบลบลบ คุณพ่อลบก่อน
มดแดงกัด ไม่มีมดแดงไหม
ไปออกไปไปออกไปแล้วไป พังหญ้าหมดแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่เล่นแล้วไปแล้วครับ FC สุพรรษาเล่นแรงครับ กลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านแล้ว ไม่เล่นแล้วค่ะ วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว เข้าไปทำไมนั่นน่ะ เข้าไปทำอะไรนั่นน่ะ พี่ฟิล์มไปแล้ว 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 หายแล้วพี่ฟิล์มอยู่ไหน โอ้ยสั้นก็สั้นคือ สั้นก็สั้นคือ เอา ไปปิดคลิปบนรถซาเล้งแล้ว ปิดคลิปบนซาเล้งแล้ว เอา เออ
ค่ะก็ฝาก
<laughs>
ไลค์
เออ
กำลังใจให้ FAMILY SRITHAPTHAI ด้วยนะคะ
เออเอา
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีครับ เอา ขอบคุณครับสวัสดีครับ